สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะออกมาเกี่ยวข้าวกันนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในแปลงข้าวนะคะ แต่ว่าไม่ใช่แปลงนี้นะ แปลงนี้เป็นข้าวหอมมะลินะคะ ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า แปลงที่เราจะเกี่ยวอยู่ด้านหน้านู้น เป็นข้าวดอนะคะ ที่นี่จะเรียกข้าวดอ เป็นข้าวเหนียวอะค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าชื่อพันธุ์จริงๆเขาชื่อพันธุ์อะไร เดี๋ยวก็ เดี๋ยวจะไปหาชื่อพันธุ์มาให้ในคลิปแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นเป็นชื่อพันธุ์ไว้ให้ เอ่อ ตอนนี้เราก็กำลังรอรถเกี่ยวอยู่นะคะ บรรยากาศก็จะครึ้มๆ ไม่รู้ว่าแสงมันจะได้หรือเปล่าเนาะ มืดหรือเปล่าก็ไม่รู้ บรรยากาศก็จะครึ้มๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มีพายุเนาะ ก็อย่างที่รู้กันตอนนี้น้ำในห้วยก็เต็มแล้วนะคะ น้ำในห้วยก็เต็มแล้ว อีกประมาณศอกหนึ่งก็จะถึงฝั่งแล้วนะคะนี่ก็คือแปลงข้าวที่เราจะเกี่ยวนะคะ ส่วนอีกแปลงหนึ่งตรงนั้นก็คือข้าวหอมมะลิ แปลงนี้คือแปลงที่เราจะเกี่ยว ข้าวก็จะแก่ไม่เสมอกันหรอกค่ะ เพราะว่าตรงไหนที่เขาได้น้ำสมบูรณ์เขาก็จะแก่ก่อนนะคะ แต่ว่าตรงริมๆตรงเนี้ยน้ำมาไม่ถึงเนาะ เพราะว่าที่มันไม่เสมอกัน แต่เราก็จะเกี่ยวไปหมดเลย เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดน้ำในห้วยอ่ะ ตรงเนี้ยน้ำในห้วยถ้าเขาขึ้นมาเยอะกว่านี้มันจะไหลเข้ามาในในแปลงข้าวนะคะ มันก็จะเสียหายไปหมดดังนั้น ถ้ามันพอเกี่ยวส่วนมากไปแล้ว เราก็จะเกี่ยวไปให้หมดเลยนะคะ มันก็จะได้เป็นส่วนมากแล้วก็เสียส่วนน้อย รถอันนี้คือเราเอาเตรียมมาไว้บรรทุกข้าวออกจากนานะคะ เพราะว่ามันมันเอารถใหญ่มาไม่ได้ ถนนมันไม่ดีนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นที่ที่ขุดขุดดินจากห้วยขึ้นมาถมเป็นถนน ดังนั้นพอเวลาน้ำในห้วยมันขึ้นมาเยอะ มันก็จะทรุดลงนะคะ มันจะเป็น มันจะมีถนนบางที่ที่ว่ามันทรุดลงถุง เราใช้รถอุ้มไม่ได้ เพราะว่าเราไม่สามารถจะเอารถเข้ามาได้หลายคันนะคะ เดี๋ยวรอดูตอนที่รถเกี่ยวข้าวมาแล้วกันนะคะ เดี๋ยวอีกแป๊บนึงน่าจะมาแล้วแหละ เล่เล่ ไปใช้ ปุ๊กไปใช้
น้ำพุ่นไหลขึ้นมาเนาะ
หืม
นี่มีน้ำ สนมนี่เพื่อเป็นคือเก่าบ่
หวายครับเขาอ่ะ ไปรถมาเสียเออมันดันมาพี่ได้ล่ะ ดันมาน้ำแก่นเนี่ย มันใกล้ดันมาไม่รู้
อันนี้ก็ได้แล้วนะคะหนึ่งอุ้ม อุ้มเล็ก ก็กลับไปเกี่ยวอีกนะคะ ยังไม่หมด ยังเหลืออีกประมาณครึ่งหนึ่ง นี่คือข้าวทั้งหมดที่เราได้นะคะหนึ่งไร่
ไปไปขึ้นรถ
แท้แด ตากที่เมนเลยจ้า